โอเค ข้างหลังคือฝั่งไหน อุ้ยปรับฟิวคิม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
รอเห็นแล้วเห็นแล้ว ตายหนึ่ง ตายสอง
เดินอยู่เดินอยู่ หลังก้อนหินหลังก้อนหินหลังก้อนหิน
ใครใช้ฟิวคิม
หลังก้อนหินยังอยู่ เจ็บเจ็บ
กูนะกูนะอยู่บนหินนะนิว ไม่ยังไม่ข้ามกูอยู่ฝั่ง เฮ้ยสแกป กูวิ่งไปร้านไอติมนะข้างโรงแรมนะ
กูส่องอยู่ไม่เห็นกูส่องอยู่ยังไม่เห็นยังไม่เห็น มันกูว่ามันน่าจะอยู่ในพุ่มนั่นแหละ
แต่ว่ามันฆ่าไปหมดแล้วใช่ไหมถูกไหม
ข้ามไปหมดแล้ว เฮ้ยอยู่มีมีมีตรงก้อนหินซ้ายมือฝั่งซ้ายกูคิดว่ามัน
อันนี้
อยู่ฝั่งซ้ายอ่ะ หันซ้ายไปหน่อยนึงหันซ้ายจากศพเพื่อนมันไปหน่อยนึง
ขอเฮียนิวใส่แม็ก
กูยิงไม่โดนเลย ปืน
กูอยู่แหละแล้วสแกปไปไหนวะ
อยู่ที่เดิม ใช่ไหมอยู่ในพุ่มนั่นแหละฝั่งนั้นน่ะเออเออยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ไป